เปิดชีวิตบัวชมพูฟอร์ดสละชื่อเสียงแต่งงานสามีนักธุรกิจ แม้จะห่างหายจากวงการบันเทิงไปนานนับสิบสิบปี แต่ไม่ว่าใครก็ยังคงจำชื่อเสียงที่มาพร้อมกับเสียงร้องอันไพเราะที่เป็นเอกลักษณ์ของเธอสำหรับบัวชมพูฟอร์ด นอกจากเธอคนนี้จะเป็นไอดอลของยุค เก้าสิบ แล้ว ชีวิตปัจจุบันยังเป็นคุณแม่ลูกสามอีกด้วย ล่าสุดบัวชมพูฟอร์ดได้กลับมาเปิดใจพร้อมกับลูกชายทั้งสามคน น้องแมท น้องมาร์ค และน้องเหมา โดยได้เปิดเผยถึงชีวิตเวลาที่ห่างหายไปจากวงการบันเทิงว่า ใช้เวลาทั้งหมดไปกับการทุ่มเทให้ลูกชายทั้งสามคน ที่กำลังอยู่ในวัยเจริญเติบโต และชอบเล่นกีฬามากๆ คุณแม่ลูกสามบัวชมพูยังได้เล่าย้อนไปเมื่อครั้งพบสามีว่า มีคนที่รู้จักแนะนำต่อๆกันมา เป็นช่วงที่ไปเล่นคอนเสิร์ตพี่เบิร์ด ช่วงนั้นสาวบัวชมพูฟอร์ดดังมากๆ อาชีพหน้าที่การงานกำลังไปได้สวย แต่ข่าวแต่งงานก็เรียกได้ว่าเป็นข่าวใหญ่ของวงการบันเทิงไทยไปเลยทีเดียว ซึ่งสาวชมพูก็ได้ตอบว่า ตอนนั้นคิดว่าตัวเองถึงจุดอิ่มตัว อยากจะสร้างครอบครัว เป็นคุณแม่เลี้ยงลูก ซึ่งเรื่องการแต่งงานก็ได้มีการวางแผนกับสามีมานานแล้ว แต่ช่วงนั้นมีทั้งถ่ายละคร งานเพลงและเรื่องเรียนเข้ามา พอประกาศข่าวแต่งงานไปเลยคนเลยตกใจ เพราะคนก็คิดว่าไม่มีวี่แววมาก่อน และล่าสุดเจ้าตัวเปิดเผยว่าตอนนี้หันไปใช้ชีวิตเป็นชาวสวน ปลูกผักแบบไร้สารเคมี ซึ่งจุดเริ่มต้นมาจากการที่ลูกๆรับประทานสลัดผัก ก็อาจจะอยากปลูกเอง จึงเริ่มเรียนเวิร์กช็อปและเริ่มปลูกทีละอย่าง จนตอนนี้ไม่มีพื้นที่ที่จะเดินแล้ว ปัจจุบันนี้มีผักหลากหลาย เช่น กะเพรา โหระพาอิตาลี โหระพาใบแดง เป็นต้น